สวัสดีครับลูกค้าติดต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าเดินทางมาจากกรุงเทพอะค่ะแล้วก็เลยแบบว่าอยากจะขายรถคันนี้
ครับผม
เห็นว่าที่เต็นท์เนี้ยเขาให้ราคาสูง
ครับ อ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับผม
ก็เลยอยากจะมาสอบถามนิดนึงว่าประมาณเท่าไหร่ได้ค่ะ
ของลูกค้าเป็นรถรุ่นไหนครับมีเล่มทะเบียนหรือยังครับ
อ๋อมีค่ะเดี๋ยวเอาให้นะ
งั้นขอดูเล่มทะเบียนหน่อยครับผม
ได้ค่ะรอสักครู่ แป๊บนึงค่ะนี้เลยค่ะพี่
โอเค รถคันนี้ยาริสปี 2017 นะ
ใช่ค่ะ
ไม่วิ่งใช้งานเท่าไหร่แล้วครับ
แสนกว่าค่ะ
เดี๋ยวขอดูไมค์หน่อย
ได้เลยค่ะ
โอเคมาอยู่ที่120,000 120,000
เท่าไหร่เอ่ย
ปกตินะรุ่นนี้เขาซื้อกันอยู่ที่200,000นิดๆเอง
อ่ะ
นะ200,000 นิดๆนี่น้องมาจากกรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะน้องมาจากกรุงเทพใช่น้อง
จากกรุงเทพใช่ไหมโอ้โหมาขายรถถึงกระบี่เลยนี่นะ
ใช่น้องเป็นคนกรุงเทพ
อ๋อโอเคอย่างนี้ละกันอุตส่าห์น้องเดินทางมาไกลเดี๋ยวพี่ให้คันนี้เลย250,000
OMC เยอะมากพี
พอใจ่ไหม
พอใจมากเลยค่ะ
โอเคนะ250,000นะพอใจนะ
พอใจค่ะโอ๊ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเพิ่งไปก่อนน้องมีอะไรจะบอก
นั้นไปเซ็นสัญญากัน
นี่
มีอะไรครับ
คันนี้นะน้องขับรถไกลบอกเลยว่า น้ำมันเต็มถังให้เลยค่ะนี่ค่ะ
อ๋อเติมน้ำมันเต็มถังมาแล้ว
ใช่น้ำมันเต็มถังนะพี่ดูได้เลย
อ๋อมีบิลไหม
มีนี่เลยค่ะพี่ค่ะ
ค่าน้ำมัน 2,000 โอเคเดี๋ยวพี่บวกในค่ารถให้นะ
ใจดี
250,000บวกอีก 2,000โอเคไม่เป็นไรครับไป
มากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปน้องยังมีอีกค่ะนี่เลยค่ะรถคันนี้นะคะน้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์เช็คเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
โอเคดีครับพอเราเดินทางไกลเราต้องตรวจเช็คถ่ายมันเครื่องก่อนเดินทางถูกต้องน้องทำถูกแล้วนะครับผมโอเคครับ
ใช่แล้วค่ะนี่ค่ะพี่คะนี่ค่ะบิลค่ะนี่ค่ะเช็คเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อีก5,000
อ่ะถูกต้องเลยค่ะ
2,000 5,000โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว5,000เดี๋ยวบวกไปในค่ารถให้นะโอเคครับผมได้ครับไป
โอเค ได้ค่ะพี่ค่ะยังมีค่ะนี่นะคะน้องเดินทางมาไกลใช่ไหมคะ
นะ ครับ
ยางของน้องตั้ง4 เส้นนี้ค่ะ
ยางมาอยู่เลย
ใช่เลยค่ะเพิ่งเปลี่ยนค่ะพี่คะ
ดีแล้วครับพอเราเดินทางไกลอ่ะยางอย่าให้มันตกปีตกรุ่นนะเดี๋ยวมันอันตรายเวลาเดินทางนะโอเคเยี่ยมเยี่ยมมากน้องครับ
ใช่ นี่ค่ะบิลค่ะพี่ บิลเรียบร้อยค่ะ
อันนี้อีก10,000โอเคเดี๋ยวยาง10,000เดี๋ยวบวกไปในค่ารถให้อีกโอเคนะได้ครับผมไปเชิญได้เลย
ได้เลยค่ะได้เลยโอ้เดี๋ยวพี่แล้วถ้าน้องขายรถพี่ไปแล้วเมื่อคืนนี้ จะไปที่ไหนจะไปนอนที่ไหนหรือว่ายังไงจะขับกลับยังไงคะเนี่ย
เออใช่ นี่น้องมาจากกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคตอนนี้เดินทางกลับก็ตั๋วอะไรก็ไม่มีแล้วเครื่องบินก็ไม่มีแล้ว
เออ เออ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ให้เด็กที่เต็นท์ไปส่งน้องที่โรงแรมนะที่กระบี่นะในเมืองกระบี่แล้วก็เดี๋ยวค่าโรงแรมพี่ออกให้
โอ้ ย โอ้ยใจดีมากเลยค่ะคุณพี่
นะครับ โอเคไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดี๋ยวในนี้เราบวกในค่ารถไปนะโอเคนะครับผมได้ครับ
ได้เลยค่ะ พี่คะ
โอเคพี่นึกออกแล้วนั้น ค่าตั๋วเครื่องบินพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ให้ฝ่ายบัญชีเขาจองตั๋วให้นะครับค่าตั๋วเครื่องบินอีก 5,000 เดี๋ยวพี่จ่ายให้บวกไปในค่ารถเลยนะครับผมนะครับก็มีค่ารถ 250,000 นะครับบวกค่าน้ำมัน 2,000 บวกค่าถ่ายมันเครื่องอีก 5,000 บวกยางอีก 10,000 บวกโรงแรมอีก 1,000 บวกตั๋วเครื่องบินอีก 5,000 นะครับผมก็อยู่ที่ 273,000 บาทนะครับผมโอเคนะครับ
โอ้โห โอเคมากเลยค่ะ
เชิญเลยครับผมเดี๋ยวทำสัญญาเลยฮะ
อุ้ยน่ารักมากใจดีมากเลยค่ะได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ได้ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวพี่ตามไปนะ
หล่อและยังใจดีอีกค่ะ
โอเคครับผม รถ 250,000 บวกค่าถ่ายมันเครื่องบวกค่ายาง กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย
เข้าสุดลงพื้นยืนอยู่บ่ไหว หายใจ บ่ทัน สถานการณ์